สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้คนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับนี่นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ วันนี้มีรายการพิเศษสองรายการเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเขี้ยวแกะนะครับ กระเช้าเงินนะครับเขี้ยวแกะรูปเสือกระเช้าเงินแล้วก็มีจานนะครับ แล้วก็เป็นอินคูบาวังนะครับนี่ครับ มีใบลานจาน ยันนะครับเป็นงาแกะนะครับนี่ครับ จานยันเป็นภาษาเหนือนะครับแล้วก็มี งาแกะครับอินครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับสมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับ สามร้อยบาทนะครับนี่ครับพิมพ์ทรงคม ชัดลึกเลยนะครับ นี่ครับสมเด็จหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จ วัดเกตนะครับวัดเกตชัยโยนะครับ ออกเหลืองๆครับหมายเลขสองนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยหมายเลขสองครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเก่านะครับ มีมวลสารนะครับ มีกระเทาะด้านบนนิดนึงนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตเหมือนกันนะครับนี่ครับ สภาพยังสวยนะครับหมายเลขสี่นะครับสมเด็จวัดเกตนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุดนะครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ หมายเลขหกเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ มีตะกรุดนะครับ หมายเลขเจ็ดเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์เหล็กนะครับรุ่นแรกนะครับต่อโค้ดนะครับปีหกหกนะครับ เหรียญพระอาจารย์เหล็กปีหกหกนะครับนี่ครับ หมายเลขเก้าก็เป็นชินราชนะครับ ชินราชอาจารย์เหล็กเหมือนกันนะครับ ปีหกหกนะครับ วัดหนองทรายนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระปางเปิดโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบนะครับ ปางเปิดโลกเนื้อดินนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญใบโพพระอาจารย์ลีนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับสองพันห้าร้อยแปดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพระอาจารย์ลีปีศูนย์แปดนะครับ สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดหน้าอาปาเช่นะครับ เป็นเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหน้าอาปาเช่นะครับหมายเลขสิบสองนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสามก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ช่างให้นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสี่นะครับเป็นขุนแผนอาจารย์ชุมนะครับนี่ครับ มีสองฝั่งนะครับอีกฝั่งก็เป็นขุนแผนกันนะครับถือดาบนะครับ ขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ หมายเลขสิบห้าเป็นกุมารทองเนื้อดินนะครับ กุมารทองเนื้อดินเก่านะครับหมายเลขสิบห้านะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปีสองห้านะครับเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับหลวงปู่แหวนปีสองห้านะครับเนื้อนวะนะครับ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นมหาอำนาจนะครับนี่ครับเหรียญมหาอำนาจหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญมหาอำนาจหลวงปู่แหวนนะครับ สิบแปดเป็นเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลนะครับสภาพใช้นะครับ เหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขสิบเก้านะเป็น กุมารทองนะครับ หลวงพ่อเที่ยงนะครับวัดพุทธบาทเขากระโดงบุรีรัมย์นะครับเป็นกุมารทอง พร้อมสีผึ้งนะครับนี่ครับ มีสีผึ้งแล้วก็มี ไข่ว่านนะครับ หลวงพ่อเที่ยง สีผึ้งมหาเสน่ห์สาวหลงนะครับเนี่ยครับ ตำรับ เขมรนะครับ กุมารทอง ยี่สิบนะครับเป็น หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นปืนแตกทำหมายเลขยี่สิบนะครับ ปืนแตกนะครับผสมเนื้อ โลหะเก่านะครับผสมเนื้อโลหะ รุ่นแรกที่ชำรุดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้รุ่นแรกนะครับเลี่ยมเก่านะครับ หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้รุ่นแรกนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้เหมือนกันนะครับอันนี้รุ่น ร้อยแปดปีนะครับสองพันห้าร้อยสิบนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขตโนดหลวงนะครับหลังติดคลั่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับหลังติดข้างนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปีสามเจ็ดนะครับ หลังเป็นหนุมานออกศึกนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญชินราชสามกษัตริย์นะครับนะครับ ทองเงินนาคนะครับเป็นเหรียญสามกษัตริย์ชินราชนะครับหลังอกเรานะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับวัดนางสาวนะครับเป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับ ยี่สิบเจ็ดเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับออกวัดกุดโงงนะครับปีหนึ่ง เก้านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับออกวัดกุดโงงปีหนึ่งเก้านะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ยี่สิบแปดเป็นปลัดขิกนะครับเนี่ยครับมีจานทั้งตัวเลยนะครับปลัดขิกนะครับ เป็นเนื้อไม้นะครับ จานนะครับ เก่ามีอายุนะครับสามร้อยบาทครับนี่ครับ ปลัดขิกเก่านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับนี่ครับปีสามห้านะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามห้านะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยครับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ เจ้าสัวเสาห้านะครับนี่ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อคูณอยู่ในกล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ รายการพิเศษรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็น เขี้ยวแกะรูปเสือนะครับเก่านะครับมีอายุนะครับ อยู่ในกระเช้าเงินนะครับ มีจานนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นอินนะครับอินงาแกะนะครับครูบาวังนะครับนี่ครับแล้วก็มีจานมีใบลานนะครับมีจานนะครับ อันนี้ก็ เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ครับเก่านะครับชำนะครับ งาแกะนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ